สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดูคูโบต้าที่เขาแต่งปากมาแล้วนะ มันจะประมาณนี้ครับ ไม่มีติด DC 70 G Plus ครับ ไม่มีติดปากครับ คล่องเลยแหละ อันนี้เขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่ารถใหม่ซื้อมา ต้องมาทำปากใหม่ก่อน ถึงจะคล่อง DC 70 G Plus ครับ ไวฮิตกำลังฮิตเลย ในโซนภาคอีสานครับเขาจะ โซนบ้านกรวด เขาจะเล่นแบบนี้แหละเพราะว่ารถใหญ่ลงไม่ได้ครับ จะเล่นรถเล็ก รถพุ่มคูโบต้าครับส่วนมาก ข้าวไม่ค่อยสวยเลยอะ ตัวมันเตี้ย เม็ดรวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่ซื้อมาก็ต้องมาแต่งใหม่นะ ถ้าใครอยากเกี่ยวดีๆเกี่ยวคล่องๆครับ มาแต่งปากใหม่ อันนี้ไร่ละเท่าไหร่ไม่รู้อันไร่เท่าไหร่วะ ไร่ละเท่าไหร่ ไม่ได้บอกเลย ฟังไม่ได้ยิน น่าจะไร่ละ450หรือเปล่า หรือ500คูโบต้าสาขานางรองครับ อันนี้น่าจะออกมาหลายปีแล้วแหละ เดี๋ยวพามาดูปากครับ ไม่มีติดปากครับ หรือว่าข้าวไม่หนา ออกน่ารักครับ อันนี้ก็น่าจะไม่เกิน10 วันครับ เกี่ยวได้สะอาดนะ ฝีมือคนเกี่ยว ใช้ได้เลยแหละ ใจเย็นครับ